ซิโก้เผยเหตุฮองอันยังไม่เปรี้ยงเพราะแค่เหงียนอาจจะเบื่อฟุตบอล วีลีกทำโลกฟุตบอลถึงกับอึ้งใช้สิ่งนี้ตัดสินแทน วี เอ อาร์ ผู้ตัดสินขอนแก่นเมืองทองไม่โดนลงโทษสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้มีเรื่องราวของโค้ชซิโก้และฟุตบอลวีลีกเวียดนามมาฝากคุณผู้ชมกันรับรองว่าได้ฟังแล้วคุณอาจจะอึ้งพอสมควรนะครับรวมไปถึงมีเรื่องราวของผู้ตัดสินในเกมที่ขอนแก่นเมืองทองที่ตัดสินได้ค้านสายตาแฟนฟุตบอลทั่วประเทศไทยล่าสุดมีการพิจารณาออกมาเป็นที่เรียบร้อยผู้ตัดสินคนนี้จะโดนอะไรบ้างรอติดตามนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในคลิปนี้ช่วงแรกไปพูดถึงเรื่องราวของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกันหน่อยนะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่ปัจจุบันเนี่ยรับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนให้กับทีมฮองอัญญาลายยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลวีลีกเวียดนามนะครับและในฤดูกาลที่ผ่านมาโค้ชซิโก้ก็พาฮองอันเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดและไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้นะครับแต่ทว่าณตอนเนี้ยฟุตบอลวีลีกกลับมาแข่งขันฤดูกาลใหม่เป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าฮองอัญญาลายภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้ผลงานไม่ค่อยดีในสองเกมแรกนะครับเสมอสองนัดติดต่อกันด้วยผลสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์แถมในเกมล่าสุดเนี่ยลูกทีมโค้ชซิโก้นะครับมีโอกาสยิงประตูทั้งหมดสิบสองครั้ง แต่ยิงไม่ตรงกรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเป็นการบ้านชิ้นใหญ่ให้โค้ชซิโก้ได้ไปปรับปรุงและแก้ไขนะครับเรียกได้ว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายของโค้ชซิโก้และฮองอันในปีนี้แต่เขาก็ถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์วีลีกเหมือนเดิมนะล่าสุดนะครับมีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของโค้ชซิโก้หลังจบเกมที่ผู้สื่อข่าวเวียดนามไปถามว่าทำไมฮองอัญญาลายประเดิมฤดูกาลไม่สวยเกมลุกฝืดจัง โค้ชซิโก้ตอบว่านี่เป็นฤดูกาลใหม่ที่มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมหลายคนเขาเนี่ยอยากได้สามแต้มแต่ทว่ามันไม่ง่ายมันคือฟุตบอลฤดูกาลเพิ่งเริ่มต้นแต่นักเตะฮองอันทุกคนจะไม่ยอมแพ้จะมุ่งสมาธิและกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้นะครับนอกจากนี้โค้ชซิโก้ยังมีความเป็นกังวลเกี่ยวกับนักเตะทีมชาติเวียดนามที่จะเล่นกับทีมฮองอัญญาลายในปีนี้ว่าพวกเขาอาจจะเบื่อฟุตบอลคือต้องบอกอย่างนี้ว่านักเตะทีมชาติเวียดนามเนี่ยเขาไปเก็บตัวกับทีมชาติเวียดนามมาแบบเป็นปีเลยนะครับตั้งแต่บอลโลกรอบคัดเลือกจนถึง เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะทีมชาติเวียดนามเนี่ยจะได้ซ้อมกับสโมสรไม่เยอะซึ่งโค้ชซิโก้เขาเผยถึงเรื่องนี้เขาบอกว่าหลังจากที่นักเตะเวียดนามเนี่ยไปโฟกัสทีมชาติมานานเนี่ยเขากลัวว่าพวกเขาอาจจะเบื่อฟุตบอลเพราะพวกเขาเนี่ยเล่นทีมชาติเวียดนามมากเกินไปตอนนี้เป็นการบ้านชิ้นใหญ่ว่าจะกระตุ้นอย่างไร ตอนนี้ต้องรีบแก้ไขในจุดนี้ให้ได้นะครับ อันนี้เป็นคำพูดของโค้ชซิโก้ก็มีผลนะครับ เพราะการที่นักเตะเนี่ยโฟกัสในทีมชาติเยอะเนี่ย แล้วพอมาอยู่กับสโมสรเนี่ย มันก็ยังต้องใช้เวลาปรับตัวนะ ก็เป็นแนวทางที่ผมมองว่าอาจจะต้องปรับต้องแก้ในฟุตบอลวีลีกเวียดนาม และโค้ชซิโก้ก็พยายามหาทางแก้ ก็ดูกันว่าฮองอันปีนี้จะมีผลงานที่ดีหรือเปล่านะครับ เป็นงานที่ไม่ง่ายของโค้ชซิโก้นะ นอกจากนี้เนี่ยสโมสรฮันลินเนี่ยที่เป็นคู่แข่งของโค้ชซิโก้ เขายังได้เปิดเผยถึงทีมฮองอัญญาลายว่าปีนี้ต้องเจองานยากโดยเฉพาะโค้ชซิโก้นะครับ เขาบอกว่าฮองอัญญาลายเจอปัญหาแน่นอนในซีซั่นนี้เพราะมีผู้เล่นตัวหลักติดทีมชาติเวียดนามทั้งชุดใหญ่และชุด ยู ยี่สิบสาม หลายคนทำให้มีเวลาอยู่ร่วมซ้อมกับทีมไม่มากนัก รวมไปถึงโค้ชซิโก้อาจจะต้องเจองานลำบากนะครับในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ที่อยู่กลุ่มเดียวกับมารินอสแล้วก็ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ เพราะว่าฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยทีมของโค้ชซิโก้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้นักเตะตัวหลักมาครบหรือเปล่า เพราะบางทีทีมชาติเวียดนามเนี่ยอาจจะเรียกไปเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมการแข่งขันซีเกมและทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ อันเนี้ยเป็นทางฝั่งของโค้ชสโมสร ฮังลินเนี่ยที่ออกมาพูดถึงโค้ชซิโก้นะครับ เออก็แปลกๆดีนะ ฟุตบอลเวียดนามคือเขาโฟกัสทีมชาติเป็นหลัก ไม่แปลกใจที่วีลีกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้บูมแล้วก็คุณภาพเนี่ยยังเป็นรองไทยลีกอีกเยอะ ก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ดูกันว่าโค้ชซิโก้จะแก้ไขยังไงนะ แต่เชื่อว่าแฟนบอลเวียดนามเขาก็ส่งกำลังใจให้โค้ชซิโก้กันแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ เป็นที่รักอยู่ที่เวียดนาม ก็ดูกันว่าโค้ชซิโก้จะพาฮองอันกลับมาอยู่ในผลงานที่ดีได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องสุดแปลกเลยนะครับในการแข่งขันฟุตบอลวีลีกเวียดนามในฤดูกาลเนี้ยคือคู่ระหว่างไฮเฟือง เอฟ ซี กับนำดิน เอฟ ซี เนี่ย คือมันมีจังหวะเกิดขึ้นในนาทีที่ หกสิบเจ็ด นะครับ เป็นผู้เล่นของไฮเฟืองเนี่ยทำประตูหนีห่างคู่แข่งไป สองต่อศูนย์ แต่ผู้เล่นนำดินเนี่ยเขาไม่ยอมและมองว่าจังหวะดังกล่าวเนี่ยบอลไปโดนมือผู้เล่นของไฮเฟืองก่อนจะทำประตู นักเตะนำดินเนี่ยเขาจึงไปฟ้องผู้ตัดสินนะครับให้ยกเลิกการให้เป็นประตูจังหวะนี้ แต่จะยกเลิกยังไงนะครับ เพราะว่าฟุตบอลวีลีกเนี่ยเขาไม่ได้เอา วี เอ อาร์ มาใช้ เพราะฉะนั้นการที่ผู้ตัดสินเป่าให้ประตูแล้วเนี่ยมันก็ต้องได้เลยใช่ไหม แต่นักเตะนำดินเนี่ยเขาไม่พอใจ เขาจึงเดินไปบอกให้ผู้ตัดสินในเกมเนี่ย ไปตัดสินจากภาพช้าบนสกอร์บอร์ดในสนาม โอ้โห มันเป็นเรื่องที่งงมากนะครับ และผู้ตัดสินเวียดนามคนนี้ ก็ไปทำตามที่นักเตะนำดินบอกนะครับ แล้วก็ดูภาพช้าจากบนจอยักษ์บนสกอร์บอร์ดในสนาม นานกว่า สอง นาที ก่อนที่ผู้ตัดสินเนี่ยจะยกเลิกการให้ประตูดังกล่าวไปในที่สุดนะครับ เป็นการตัดสินที่ผมเชื่อว่า โลกฟุตบอลน่าจะอึ้งอยู่พอสมควรกับเหตุการณ์นี้นะครับคือในไทยลีกเนี่ยเคยมีเอาภาพช้าจากโทรศัพท์มือถือให้ดูแต่ผู้ตัดสินไม่ให้ดูเพราะมันดูกติกานี้ไม่ได้แต่วีลีกเนี่ยทำเรื่องนี้เกิดขึ้นมาก็เป็นเรื่องที่ฮือฮาอย่างมากตอนนี้เป็นเรื่องที่งงอย่างมากครับ คือดูภาพช้าจาก scoreboard ไม่ต้องใช้ วี เอ อาร์ เลยแล้วผู้ตัดสินก็ตัดสินใจยกเลิกประตูดังกล่าวไว้ด้วยนะครับนอกจากนี้มันยังมีจังหวะนาที แปดสิบสอง ผู้เล่นไฮเฟืองเนี่ยไปทำฟาวล์คู่แข่งในกรอบเขตโทษตัวเองนะครับทำให้ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษของนำดินแต่คราวนี้ผู้เล่นของไฮเฟืองอ่ะไปบอกให้ผู้ตัดสินเนี่ยไปดูภาพช้าบนจอยักษ์ในสนามบ้างแต่ผู้ตัดสินเลือกที่จะไม่ดูและเป็นฝั่งนำดินยิงจุดโทษลูกนี้เข้าไปเกมเสมอกันที่หนึ่งต่อหนึ่งแต่จบเกมเนี้ยเป็นทางฝั่งของไฮเฟืองที่ชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับแต่การตัดสินครั้งนี้มันก็เป็นเรื่องที่พูดถึงไปทั่วโลกเลยนะครับว่าได้ด้วยเหรอกับการที่ไม่มี วี อาร์ แต่ไปตัดสินใจดูภาพช้าจาก scoreboard งงมากนะครับนี่คือมาตรฐานฟุตบอลวีลีกที่เขาต้องปรับต้องแก้กันอีกเยอะพอสมควรเลยก็เป็นข่าวสารที่มาฝากกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับว่ามันตัดสินได้ไหมอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะประมาณนี้เลยกันเรื่องราวของฟุตบอลวีลีกและโค้ชซิโก้ครับ จากนั้นไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะครับใครจำเกมที่ขอนแก่นชนะเมืองทองสองต่อหนึ่งได้ไหม จำเหตุการณ์ผู้ตัดสินในเกมนั้นได้ไหมครับที่มีการเป่าการค้านสายตาแจกจุดโทษภายในเวลาไม่กี่นาทีแล้วก็โดนใบแดงต่างๆเนี่ยก็ผู้ตัดสินเขาชื่อทัศทาวุฒิขันทวิชัยนะครับจนเป็นที่พูดถึง ไปทั่วประเทศไทยเลยจากการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนั้นนะครับซึ่งทางเมืองทองเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเห็นว่าผู้ตัดสินเนี่ยตัดสินค้านสายตาเขาก็เรียกได้ว่ายื่นฟ้องกรรมการคนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งทางเมืองทองเนี่ยเขาฟ้องร้องสี่เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์แรกเนี่ยจังหวะแฮนด์บอลของเจสเปอร์นิโฮมกองหลังเนี่ยที่ทำให้เมืองทองเสียจุดโทษเนี่ยเมืองทองเขามองว่าภาพช้าและ วี เอ อาร์ เห็นไม่ชัดว่าเป็นจังหวะแฮนด์บอลในหรือนอกเขตโทษเขาก็ฟ้องไปแล้วก็จังหวะที่สองเนี่ยสมพรยศทำฟาวล์โรมูโลคาบาวทำให้เสียจุดโทษเมืองทองมองว่าไม่ใช่การฟาวล์เพราะถ้าดูจากภาพช้าจริงๆเนี่ย มันแทบจะไม่ได้มีการกระแทกอะไรกันเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะที่สามลูคัสโฮชาเนี่ยไปชนกับโรมูโลคาบาวทำให้โฮชาได้รับใบแดงเมืองทองมองว่าไม่สมควรเป็นใบแดงแล้วก็เรื่องที่สี่จังหวะนาทีห้าสิบสองเนี่ยผู้เล่นขอนแก่นล้มลงไปกับพื้นใช้มือเปลี่ยนทิศทางบอลเมืองทองมองว่าควรเป็นแฮนด์บอลแต่ผู้ตัดสินไม่เป่าเขายื่นฟ้องไปสี่กรณีด้วยกันซึ่งตอนแรกเนี่ยคณะอนุกรรมการเนี่ย เขาได้พิจารณาออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาให้เหตุผลว่าเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์แฮนด์บอลของนีโฮมเหตุการณ์ที่สามจังหวะโฮชาโดนใบแดงและเหตุการณ์ที่สี่ที่ขอนแก่นเอามือเปลี่ยนทิศทางบอลเนี่ยเขามองว่าผู้ตัดสินเนี่ยทำหน้าที่ถูกต้องแล้วแต่เขาก็มีอีกหนึ่งเคสที่ผิดพลาดก็คือ เหตุการณ์ที่สองคือสมพรยศเนี่ยที่เขามองว่าไปทำฟาวล์โรมูโลคาบาและเสียจุดโทษเนี่ยซึ่งทางเมืองทองมองว่าไม่ใช่การฟาวล์นะครับซึ่งคณะอนุกรรมการเนี่ยเขาก็มองว่าต่างฝ่ายต่างแย่งลูกฟุตบอลตามปกติไม่มีการฟาวล์จึงมองว่าผู้ตัดสินอย่างทัศทาวุฒิเนี่ยทำหน้าที่ผิดพลาดจริง แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบนะครับเพราะเรื่องนี้ต้องส่งต่อไปที่คณะพิจารณาวินัยมารยาทของสมาคมฟุตบอลเพื่อระบุบทลงโทษแต่ปรากฏว่าทางฝั่งคณะกรรมการเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ตัดสินในเกมเนี่ยที่เมืองทองฟ้องมาสี่เหตุการณ์เนี่ยปรากฏว่า เขามองว่าการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินเนี่ยไม่ผิดพลาด แล้วก็มีคะแนนโหวตว่ามีมติเสียงข้างมากเห็นว่าการตัดสินของทัศทาวุฒิขันธวิชัยปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องแล้วครับโอ้โหเท่านั้นแหละแฟนบอลชาวไทยก็งงจริงๆเพราะว่าการตัดสินในเกมนั้นค่อนข้างค้านสายตาแต่พอคณะกรรมการออกมาเปิดเผยแบบนี้ก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยอยากรู้ว่า นี่คือมาตรฐานที่แบบ หลังจากเนี้ยอย่างนี้คือฟาวล์อย่างนี้คือจุดโทษอย่างนี้คือใบแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเด็กเขาต้องออกมาชี้แจงว่าทำไมถึงถูกกติกาเรียบร้อยแล้วทำไมถึงคณะอนุกรรมการถึงมองว่าผิดในเหตุการณ์ที่สองโอ้โหเป็นเรื่องที่ผมมองว่าต้องออกมาเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับแต่ที่แน่ ในมุมมองคุณผู้ชมคิดว่าการตัดสินทั้งสี่เหตุการณ์ที่เมืองทองฟ้องร้องไปเนี่ยและผู้ตัดสินทัศาวุฒิเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ในมุมมองของคุณผู้ชมคิดว่าเขาทำหน้าที่ถูกต้องจริงหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าทัศาวุฒิเดี๋ยวก็เดี๋ยวผู้ตัดสินคนนี้ก็จะไม่ถูกลงโทษใช่ไหมเดี๋ยวก็จะกลับมาเป่าในเกมนัดต่อไปของฟุตบอลไทยลีกนะอ่ะก็รอดูนะครับก็อยากให้มาตรฐานของผู้ตัดสินไทยพัฒนากันหน่อยเพราะฟุตบอลไทยเราเนี่ยพัฒนากันเยอะและนักเตะคนทำทีมแต่ผู้ตัดสินเมืองไทยยังผิดพลาดบ่อย แฟนบอลไทยเราดูอย่างนี้ก็ท้อเหมือนกันคนทำทีมก็ท้อนะครับอ่ะฝากช่วยกันพัฒนาแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยนะครับหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ